สวัสดีครับผมวันนี้เป็น EP แรกนะครับ เดี๋ยวเราจะไปทานข้าวกันที่ร้านเชฟก้องนะครับผมชื่อร้าน Local Native Food Lab นะครับเดี๋ยวเราไปกันเลยครับ มาถึงแล้วนะครับ ดูบรรยากาศรอบๆ
มันจะเสิร์ฟ1ชื่ออาหาร2จาน ครับ ใหม่ก่อน แล้วเก่าจะเข้าไปเสียบให้ คือแปลว่าเราอยากให้ลูกค้าได้รู้จักเขาเรียกว่ารากเหง้าที่แท้จริงของกับข้าวเมืองเหนืออาหารเหนือเสน่ห์ที่ทำให้ผมหลงรักอาหารเหนือแล้วเปิดร้านนี้ ไอการพูดแบบนี้จริงๆผมเคยเสิร์ฟแบบนี้มาแล้วรอบหนึ่งก็คือเป็นโต๊ะข้างหลัง นะครับคือกินเสร็จหมดแล้วก็มีโต๊ะมีสำรับเล็กๆนะครับของทุกอย่างเลยให้เราได้รู้จักอีกรอบหนึ่งสิ่งที่น่าสนใจก็คือ ไอ้โต๊ะเนี่ยคนกินไม่ค่อยหมดนะอิ่มมากนะครับก็เลยทานไม่หมดแล้วของเหลือทิ้งเยอะก็เลยจัด sequence เปลี่ยนใหม่ก็คือเสิร์ฟขนานกันไปนะครับ สิ่งที่แตกต่างจากการเสิร์ฟโต๊ะกันแบบนี้ก็คือ ระหว่างที่เราเสิร์ฟตัวดั้งเดิมเราไม่ประนีประนอมคำว่าประนีประนอมคือ อันนี้เป็นอาหารที่แบบดั้งเดิมมากๆนะครับแปลว่าอะไรที่ต้องใช้ไฟใช้ไฟจะไม่ใช้แก๊สไม่ใช้เตาอบ อะไรที่ต้องใช้เกลืออย่างเดียวตามตำราเราจะไม่เอาอย่างอื่นมาปนเลย มายังไงไปอย่างนั้นนี่คือดั้งเดิมมากๆนะครับเพราะฉะนั้นหลายท่านทานอาจจะรู้สึกมันไม่ถูกปากมันแต่ให้เข้าใจว่าอันนั้นคืออาหารที่เป็นกับข้าวเมืองเหนือจริงๆรสชาติเป็นประมาณนี้นะครับเดี๋ยววันนี้เราจะทานกันทั้งหมด6ตัวนะครับ6ตัวก็เท่ากับ12จาน เยอะครับ หลังจากนั้นขยับไปข้างหน้าอีกก็จะมีของหวานอีก 1 ตัว ใน 1 ตัวของหวานผมกระจายได้อีกเป็น 3 เท่ากับวันนี้ลูกค้ากินทั้งหมดประมาณ 15 คอร์สนะครับ เยอะไหมเยอะครับ แต่ผมเชื่อว่าทุกท่านทำได้ เป็นกำลังใจให้ทุกท่านเสมอนะครับ สำหรับ อาหารนะครับ เดี๋ยวเราจะจัดเสิร์ฟออกไป จะบอกว่าถ้าน้องเอากับข้าวไปวางไว้บนแผ่นไม้ลูกค้าไม่ต้องรีบนะครับ เพราะว่าเขาจะจัดตามเรื่องของเขาไปเรื่อยๆ แต่เราจะมีเบรกระหว่าง 1 ชื่อก็คือเสร็จใหม่เก่าปุ๊บเราจะเบรกแป๊บหนึ่งนะครับ เพื่อให้ลูกค้าได้โอเค เข้าใจว่าอะไรเป็นยังไง ไม่นานนะครับ
ไม่ ไม่ยังเบี้ยวเลย
อันนี้คืออะไรครับ
มันก็ยังไปคะแนนคะแนนมันจะ
อันนี้เป็นไข่ต้มครับ ข้างล่างนั่นไข่ขาวที่ผมลงอยู่นี่เป็นไข่แดงครับ
อืม
น้องๆในครัวจะเยอะขึ้นหน่อยนะครับ เพราะว่าฝึกงานทั้งนั้นเลย ฝึกงานครับ น้องๆฝึกงานจากมหาวิทยาลัย
อ๋อแล้วพวกน้องๆชุดเก่า
มีออกไปหลายคนครับ
อ๋อ
ก็ เขาออกตอนย้ายร้านเนี่ยนะครับ ตอนนั้น
ไกลบ้านไป
ไม่น่าใช่อะครับ น่าจะด้วยสาเหตุอื่นก็อิ่มตัวอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
เขาก็เลย ออกไปทำอะไรของตัวเอง
เวลา
หลักการของการกินตำมะเขือเนี่ย มันจะต้องมีของประมาณ 4 อย่างทานด้วยกัน ก็คือตำมะเขือ ปลานะครับ ไข่ต้มนะครับ แล้วก็สะระแหน่ขาดไม่ได้นะครับ อย่างใดอย่างหนึ่ง เวลาทานผมแนะนำว่าให้มีอย่างละนิดอย่างละหน่อยทานด้วยกันนะครับ จานที่ 1 นี้เป็นจานที่เรียกว่าตำมะเขือ นี่คือจานหนึ่งที่ผมเอาไปตอนที่มีงานเปิดตัวรถยนต์หรูหราอลังการมากเนี่ย ผมมักจะเอาตำมะเขือไป เพราะมันเป็นของกินที่ทำให้ผมชอบอาหารเหนือนะครับ ก็จานนี้เป็นจานที่ 1 ขอบคุณครับ
นี่คือปลาเลยครับพี่
ตำมะเขือกับปลาปิ้งครับ อันนี้เป็นปลาดุกนาเนี่ยแหละครับ มันเป็นสิ่งที่เมื่อกี้ทานไปหน้าตาจริงๆแล้ว เฟต้าชีสครับ โปะครึ่งนึงลงครึ่งนึง
ทำมาแล้ว จะให้เหมือนกันทุกจานไม่มีหรอก
ไม่ต้องตื่นเต้นเนาะ
อันนี้เป็น แกงอะไรไม่รู้สักอย่าง
ต้มส้มมันเป็นอะไรที่กินแล้วมันต้องรู้สึกร้อน นะครับ แล้วก็ในเวลาเดียวกันคือสดชื่นด้วย เพราะฉะนั้นผมก็จะเตือนว่าเวลาทานซูปแรกเข้าไปเนี่ยระวังติดคอครับ ลงครับ เยอะได้ครับ ช็อปได้ครับได้หมด
โอ้เยอะอยู่ อันนี้เป็นอะไรเอ่ยเชฟก้อง
ต้องการมัน bisque soup ครับ
กระทำบริสุทธิ์
แต่ตัวนี้ซุปครับแต่ว่าผมเปลี่ยนมันคล้ายๆกับ bisque soup แล้วก็ treat มันเหมือนกันด้วยนะครับคำว่า treat มันเหมือนกันคือผมจบด้วยคอนยัก ปกติถ้าเป็น bisque soup เนี่ยเขาจะจบด้วยเหล้าคอนยักของฝรั่งเศสใส่ลงไปแล้วก็ปั่นให้มันเข้ากันอันนี้เราก็จบด้วยคอนยักที่ใส่ แล้วก็ผม touch สุดท้ายด้วย เนยแบบ monté au beurre นี่คือเทคนิคอาหารฝรั่งเศสหมดเลยตัวนี้เป็นเสี่ยวหลงเปาแกงฮังเลนะครับซึ่งมันเป็นบางอย่างที่ ผมว่า มันเป็นจริตของผมเองอ่ะคือผมเป็นคนชอบกินแกงฮังเลมากแล้วผมแค่รู้สึกว่า จะทำยังไงดีหนอให้แกงฮังเลมัน move ไปข้างหน้าได้สิ่งหนึ่งที่เราเจอว่ามันสวยงามก็คือมันใช้ขิงกับความเปรี้ยวเหมือนกัน เสี่ยวหลงเปาก็ใช้ขิงแล้วก็ใช้ความเปรี้ยวแต่เป็นความเปรี้ยวจากขิงโฉมข้างในตัวเกี๊ยวเนี่ยมันจะมีน้ำอยู่ ก็เจาะข้างๆครับจิ้มข้างๆนะครับ ใช่ครับแล้วน้ำมันก็จะออกมาใช่แล้วก็
อืม
ถ้าใส่ทั้งอันมันจะร้อนนะคะ
ร้อน
<laughs> ใช่ค่ะ
ร้อนครับ มันเพิ่งนึ่งออกมานะครับ
<laughs> ต้องกัดนิดนึงแล้วก็กินน้ำด้านในมันก่อน
อืม
ทิ้งคืนหนึ่งกินวันนี้
อืม
มันถึงจะถูกต้องนะครับแกงฮังเลอันนี้ก็คือเคี่ยวเมื่อวานค้างคืนหนึ่งทานวันนี้ปรุงจบนะครับ ข้าวนึ่งถ้าไม่พอแคกโกนี่แกงอ่อมไก่นะครับเดี๋ยวจะเสิร์ฟแกงอ่อมไก่จริงๆคู่ไปด้วยแล้วผมตัวนี้ผมจะเสิร์ฟเร็วนิดนึงก็คือผมไม่รอเพราะว่าเผื่อว่าเลี่ยนแกงอ่อมไก่มันจะช่วยได้
<laughs> ซ่า
ครับ
เอ้า
ไม่แน่ใจว่ารู้จักซ่าหรือเปล่า
ซ่า
ครับคำว่าซ่าโดยปกติแล้วมันแปลว่าการสไลด์บางๆหรือการซอยนะครับ
อ๋อมันคือการสไลด์
คำว่าซ่าแปลว่า
ซ่าหัวเสือ
สไลด์นะครับสอเสือไม้โทสระอาซ่านะครับ
อืม
ซ่าผักนะครับเป็นการซอยผักบางๆแล้วเอามาคลุกนะครับถ้าเป็นซ่าจีนหรือว่าซ่าเนื้อนะครับก็จะเป็นการซ่าแบบสไลด์บางๆคน
อืม
อีสานเนี่ย